สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปที่2ที่ผมทำขึ้น สำหรับคนที่ยังเล่นไม่คล่องหรือเล่นไม่เป็น แล้วก็คลิปที่1ผมได้อัปโหลดไปแล้วใน YouTube มาดูคลิปที่2นะครับ ว่าวันนี้จะมารีวิวอะไรกัน แต่ผมว่าน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงดีกว่า เพราะเห็นถามกันมาเยอะ ว่าสัตว์เลี้ยงใช้ยังไง ดียังไง เนี่ยครับสัตว์เลี้ยง โดยจะใช้สัตว์เลี้ยงได้ ในเลเวล 30 ครับ แล้วก็ วันนี้ผมเอาตัวเซิร์ฟ5มารีวิว ก็ ดีโอลอยเลเวล 50 พอดี ก็ตัวนี้มีตังค์ครับ <laughs> ตัวเก่าไม่มีตังค์ก็เลยเอาตัวนี้มารีวิว เราถามกันมาว่า skill หาได้ยังไง หาได้ยังไง แล้วก็ทำกันยังไง วันนี้ผมจะมาบอกทุกอย่าง อาจจะไม่ทั้งหมด แต่ก็พอเป็นแนวทางได้ เราก็จะมาเป็น เดี๋ยวก่อน ผมขอ ล้าง skill ก่อน เนี่ย สัตว์เลี้ยงมีอยู่4ช่อง โดยช่องแรกจะบอกอะไรมั่งคือเนี่ยใช้งานเวลาเราเปิดใช้สัตว์เลี้ยงออกมาใช้ เราก็จะได้อัพค่า status ต่างๆ ตาม skill ที่เขาให้มา แล้วก็ ผสม skill เดี๋ยวไปดูกันอีกต่อไป แล้วก็ผสม status อัพ skill มาดูช่องแรก ปล่อยนี่ผมไม่เคยใช้ แต่เปลี่ยนชื่อนี่คือเรามาคลิกเนี่ยเพื่อเปลี่ยนชื่อสัตว์เลี้ยง เนี่ยเดี๋ยวกัน นะ นิ่งๆนิ่งๆเนี่ยสัตว์เลี้ยงบาราคูด้าชื่อสัตว์เลี้ยงผม แต่ผมยังไม่เปลี่ยน ถ้าจะเปลี่ยนเป็น5678อะไรประมาณเนี้ย ก็มาเปลี่ยนชื่อตรงเนี้ย มันก็จะเป็น5678แล้วเนี่ยช่องผสม skill เอาไว้หา skill ส้ม ที่แบบคนโหดๆเขาทำกัน ผสม status คืออะไร ผสม status ก็คือ เนี่ยสัตว์เลี้ยงเรา status อันเก่า เวลาเราได้สัตว์เลี้ยงโหดๆมาอยากเพิ่ม status แต่ว่าอยากได้รูปแบบเก่า อย่างเงี้ย แล้วก็มาผสม status อย่างเงี้ย มันจะเป็นจำนวนทักษะคือแบบ สมมติว่าได้งูคาชิอย่างเงี้ย แต่ว่าเราจะใช้ไอ้ ไก่เป็นเป็ดอย่างเงี้ย เราก็เอางูคาชิมาผสมเพื่อเอา status เวลาเราอัพเลเวลอัพ skill เราก็จะได้ประมาณนั้น แล้วก็การอัพ skill คือเราเปิด skill มาแล้วแบบ เอามาอัพ เพื่อให้ได้ skill โหดโหดขึ้นอะไรประมาณเนี้ย อัพเหมือนอัพเลเวลอะครับ อัพเลเวล skill เนี่ย skill ตั้งใจผมเลเวล5 skill ส้มผมมีอยู่3อัน มาดู วิธีการหา skill ส้มกันดีกว่า ที่แบบหลายคนไม่เข้าใจและหลายคนยังไม่รู้ เดี๋ยวผมเก็บสัตว์เลี้ยงก่อน อันดับแรกก็คือ เนี่ยหาสัตว์ไว้เยอะๆอย่างเงี้ย เพื่อมาเปิดเอา skill ส้ม ก็กดไปเลยครับรัวๆอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้ ไม่ได้อีก อ้าวไม่ได้ซะงั้น วันนี้ดวงสวยแฮะ ถ้าไม่ได้อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องทำอะไรครับมาผสมเล่น กดไปเลยรัวๆ skill ไม่หายแล้วครับ skill อันแรกอะ รัวๆไปเลย อย่างเงี้ย ลบสัตว์แล้วก็มาสดใหม่ ไม่ได้อีก ไม่ได้อีกโอ้โห วันนี้ไม่ไหวครับสวยมาก กดอัพไปเลย ผสมมั่วไปเลย แต่หลายคนเป็นเหมือนกันนะครับผมก็เคยเป็นครั้งหนึ่ง แบบเอา skill หลักอะผมเอาแบบเอา skill หลักมาผสมกับเทพคาชิอย่างเงี้ยผมได้แค่เทพคาชิมาเพิ่งซื้อไปเมื่อวันก่อน แล้วเอาเทพคาชิมาใส่ไปตรงไอสัตว์รอง แต่ดันซวยคือลืมดูว่าสัตว์รองเป็นเทพคาชิผมจะเอาแค่คาชิมาใส่อะ แต่ได้แต่ skill แต่สัตว์ไม่หายไม่เหลืออะไรเลย เดี๋ยวผม ซื้อก่อน skill สัตว์ 30K 30K อย่างเงี้ยแพงนะครับธรรมดาน่าจะแบบ 20,000 30,000 อะไรประมาณเนี้ยแต่ผมซื้อมารีวิวให้ ไม่น่าจะพอเดี๋ยวหาเพิ่มแป๊บนึง เทพคาชิเนี่ยครับเทพคาชิสัตว์ S โอ้7 ล้านละแพงจัง ผมซื้อวันก่อนเท่าไหร่วะ กี่ล้านไม่รู้ เนี่ยสัตว์ฟ้าก็ใช้ได้ครับแต่ว่าสัตว์ฟ้าจะแบบยังไงล่ะ ได้ skill แค่อันเดียว ลุ้นแค่อันเดียว ขนาดผมลุ้นไป2ยังใช้ไม่ได้เลยผมซื้อแม่งหมดเลย เนี่ย ซื้อแม่งอย่างเดียว ไม่ได้สักอันก็ได้มั่งแล้ววะ ซื้อแม่งรัวๆกดอย่างเงี้ยรัวๆไปเลยครับ ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ นั่นก็ไม่ได้ ไม่ได้ปุ๊บก็ผสมแม่งทิ้งอะละ ผสมทิ้งแม่งเลย อันนี้ดวงสวยแฮะ ผสมหมดเลย ปุ๊บไม่ได้อีก ไม่ได้อีก ไม่ได้อีก ไม่ได้อีกเลย เฮ้ย เป็นวันอะไรวะเนี่ย ผสมทิ้ง ผสมทิ้งเลย ผสมทิ้งเลย ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห อะไรวะเป็นอะไรวะเนี่ย นี่แหละครับ เป็นวิธีหา skill ส้ม สมมติว่าถ้าได้ skill ส้มมันจะแบบ ขึ้นเป็นแถบไอข้อมูลให้ตรงเนี้ยว่าเราได้ skill ส้มอะไร แล้วเราก็ไปดูข้อมูลสัตว์เลี้ยงตรงเนี้ยคลิกดูเนี่ยมันจะได้ skill ส้มมา 2 อัน ถ้าเป็นสัตว์ม่วง แล้วก็เอามาอัพ skill เนี่ยอัพอย่างเงี้ยต้องมีเหรียญแบบเนี้ยเหรียญเนี้ย โดยหาได้จากที่ไหนถ้าไม่อยากซื้อ เนี่ยครับ quest guild ง่ายๆ ใครอยู่ที่แบบมีกิล เวล2เวล3อยู่แล้วจะทำได้ ให้หัวหน้ากิลอัพให้ quest สัตว์เลี้ยง ตัวเนี้ยกับแชงคูด ตัวล่างเนี่ย พิชิตเส้นทางเดินเนี่ยจะได้อันนี้มา เนี่ยกดทำไปเลยเนี่ยผมทำอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาอัพ skill สัตว์ ให้ได้อันนึงให้ได้เลเวลนึง แล้วแบบเอาไปสม skill อย่างเงี้ยมันจะแบบไม่หาย skill ส้มจะไม่หายเราจะมารวมกับตัวหลักเลยแค่นี้ครับง่ายๆแล้วก็เอามาอัพให้เพิ่มเลเวลเยอะๆเยอะๆมันแบบ ก็จะเป็น2เท่า3เท่าอะไรไหมเนี่ยเวล5บวก1,100เนี่ย โหดปะล่ะ เวล4บวก500แต่เวล5จะบวก1,100เวล6ไม่น่าจะ2,000นะครับแต่ว่า ต้องใช้ที่อัพ skill เยอะเพราะยิ่งเวลสูงมันยิ่งอัพยาก เราก็แบบ จบรีวิวกันเพียงเท่านี้แล้วครับสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกทีหนึ่ง